Om Shanti.
โอมชานติวันนี้ วันที่ 21 เดือนมิถุนายน
Today is 21st June 2022, and we shall listen to the essence of today's Murli.
ปี 2022 เราจะฟัง สาระของเม รีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ใน สาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, your Brahmin life now
ชีวิตบรามินของลูกเดี๋ยวนี้นั้น สูงยิ่งกว่าชีวิตเทพ
is higher than the demigod.
เพราะในเวลานี้นั้น
Because at this time,
ลูก นั้น
you know the three worlds
ได้รู้จักสามกาล
and also the three aspects of life.
เวลาและก็ยังสามโลก ลูก นั้นเป็นลูกของพระเจ้า
You are God's children. The question for today's Murli,
คำถามของเมรีในวันนี้
what steep climb you children climbing?
การไต่ที่ สูงชัน อะไรที่ลูกๆกำลังไต่ขึ้น
Answer,
คำ ตอบการเปลี่ยนจากมนุษย์ให้เป็นเทพนั้นเป็นการไต่ที่สูงชัน
to change from human beings into deities is a steep climb.
และเดี๋ยวนี้ลูกกำลังไต่เช่นนั้น
You are now climbing it. It is said
ได้กล่าว ว่าถ้าลูก
if you climb, you can taste the nectar of love.
ไต่ขึ้นลูกก็สามารถลิ้มรสน้ำทิพย์แห่งความรักได้
If you climb, you can taste the nectar of
เมื่อลูก ไต่ขึ้นลูกก็สามารถลิ้มรสน้ำ
love.
ทิพย์แห่งความรักนี่คือการไต่ที่
This is a very steep climb,
สูงชัน
but the wonder of it is
มากๆ แต่มันเป็นความมหัศจรรย์
you climb on it within a second,
ก็คือเมื่อลูกไต่ขึ้นมันได้ ภายในวินาทีในขณะที่มันใช้เวลาในการที่จะไต่
whereas it takes time to descend. In the world, if there is no steep climb,
ลงในทางโลกโลกแล้ว ถ้ามีการ
you cannot climb easily.
ไต่ขึ้นที่สูงชันลูกก็ไม่สามารถที่จะไต่ได้ง่ายๆมันจะใช้
It will take a lot of effort and
ความพยายามและเวลาอย่างมากมาย
But coming down is easy.
แต่ในการลงมามันง่ายดายแต่ที่นี่
Here,
นั้นบาบา
Baba says in this drama,
ในละครนี้นั้น
in this ladder, when you come down, it takes 5,000 years.
ใน การลงมาลูกใช้
When you
5,000 ปี แต่ในการไต่
climb the steep climb,
ขึ้นในการไต่ที่สูงชัน เราใช้เวลาเพียงวินาที
So this is a wonder.
มันเป็นความมหัศจรรย์
Second question from today's Murli, there will be cries of victory when the urn of sin breaks.
คำถามที่สองของเมรี จะมีการร้องแห่งชัยชนะเมื่อไหบาปแตก
How is this symbolized
แล้วสัญลักษณ์นี้นั้นในหนทางของการกราบไหว้บูชาอย่างไร
the Answer, Sita is shown emerging from the urn.
คำตอบสีดา ถูกแสดงเห็นออกมา จากไห
That is, when the urn of sin becomes full and breaks,
นั่นก็คือเมื่อไหบาป นั้น เริ่มเต็มและก็แตกสีดาและลาเด้ก็
Sita
จะ
take birth.
ถือกำเนิด
Both of them take birth when the urn breaks.
สีดา กับลาเด้เกิดเมื่อไหนั้นแตก
So Baba says this is in the path of devotion.
นี่เป็นหนทางของ การกราบไหว้บูชา
Essence of Dharma from today's Murli was
สาระของคุณธรรมในวัน นี้
you have to study the unlimited history and geography and teach others.
ลูกนั้นจะต้องศึกษา ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์อันไม่มีขีด จำกัดและก็
In order for you to be given the ornaments,
สอนคนอื่น เพื่อที่ลูกๆ นั้น จะถูกให้อุปกรณ์ลูกก็จะต้องกลับมาเป็นนางฟ้าที่บริสุทธิ์จุดที่สอง
you have to become pure angel. Second point, intellect
สติปัญญาของภูมิปัญญานั้น
awareness is only the one father.
คือ
Therefore,
ของพ่อผู้เดียวเพราะฉะนั้นให้ทำตามสีหมัดของท่านแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญา
follow the Shrimat Maintain the intoxication that this Brahmin life
ให้คง ความซาบซึ้งว่า
is invaluable.
ชีวิตบรามินนี้ล้ำค่า
Bap Dada's blessing for our children
พรของบัพดาดาสำหรับ เราลูกๆในวัน
today is,
นี้
may you be an image
ขอให้ลูกเป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูดโดยการซึมซับกลิ่นหอมของความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์
that attracts the nectar of fragrance and purity
พร้อมกับ สีสันและรูป
along with the color and form.
แบบของมัน
I repeat,
ซ้ำขอให้ ลูกนั้นจง
may you be an image that attracts you,
เป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูดโดยการซึมซับกลิ่นหอมของความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์พร้อม
imbibing the fragrance completely
กับสีสันและรูปแบบ
along with color and form. By becoming Brahmins,
โดยการมาเป็นบรามินลูกนั้น
all developed
ได้
color in your forms
พัฒนาสีสันทั้งหลายและรูปแบบของลูกได้มีการเปลี่ยนแปลง
developed color and your forms have transformed.
สีสันและรูปแบบ
However,
ได้เปลี่ยนแปลง
your fragrance differ by this.
อย่างไรก็ตามกลิ่น หอมของลูกต่าง
In order to become an image that attracts,
ลำดับกันเพื่อที่จะมาเป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูดพร้อมกับ
along with color and form,
สีสันและรูปแบบแล้วลูก
you also need to have the fragrance of
ยัง จำเป็นจะ ต้องมีกลิ่นหอมของความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์
complete purity. Purity does not
ความบริสุทธิ์นั้นไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การถือพรหมจรรย์
mean just celibacy, but it means to be detached from oneself.
แต่มันหมายถึงการอยู่ อย่างละวางจาก ร่างกาย
Do not let your heart become attached
ไม่ได้ ให้หัวใจของลูกนั้นติดยึดอยู่กับสิ่งใด
anything except the Father.
นอกจากพ่อ
Be celibate in terms of your body,
การอยู่ อย่าง ถือพรหมจรรย์ในเรื่องของร่างกายพรหมจรรย์ในเรื่องของความสัมพันธ์ของ
celibate in your relationships,
ลูก และพรหมจรรย์ในเรื่องของสันสกาของลูก
celibate in your sanskars. Only spiritual roses with such fragrance
ดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณที่พร้อมด้วยกลิ่นหอมเช่นนั้นเท่านั้นจะมาเป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูดได้
become images that Today's slogan is,
คติพจน์ในวัน
recognize the real truth,
นี้ให้นึกถึงสัจจะ ที่แท้จริง
and it will become easy for you to experience
แล้ว มันก็จะง่ายดายสำหรับลูกๆที่จะมีประสบการณ์ของความสุขเหนือสัมผัส
supersensuous joy. Recognize the real truth,
การ นึกถึงหรือจำ สัจจะที่แท้จริง
and it will become easy for you to experience
และมันก็จะง่ายดายสำหรับ ลูกๆที่จะมีประสบการณ์ของความสุขเหนือสัมผัสได้อัจฉะโอมชานติ
supersensuous joy.